กลับมาสู่ช่วงที่ สาม ของรายการท้าชนก้นครัวกันที่เกาะเกร็ด ซึ่งผู้เข้าแข่งขันของเราในคราวนี้เป็นคนพื้นที่เกาะเกร็ดของแท้แต่ดั้งเดิม เรียกว่าวันนี้เราจะได้ชิมอาหารสูตรเกาะเกร็ดของแท้แน่นอน ตอนนี้เราก็จะไปพบกับทีมแรก พี่หน่อยศรีสุดา แม่ครัวคนงามประจำเกาะ ที่วันนี้ขอจับเจ้านอกะลา มาทำเมนูแบบเผ็ดๆ ซึ่งจะรสชาติจะเด็ดแค่ไหน ต้องไปชมกันครับ
อ่าพี่ชื่อศรีสุดากันกายจ้าชื่อเล่นชื่อหน่อยอ่าพื้นเพเป็นคนที่เกาะเกร็ดเกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่ พี่ได้รับ อ่าเชิญจากรายการท้าชนก้นครัว ให้มาทำกับข้าวให้อ่านักท่องเที่ยวชิม พี่ก็เลือกเป็นเมนูแกงส้มหนอกกะลา จุดขายของแกงส้มก็คือหนึ่งแกงส้มต้องมีรสเปรี้ยวนำ นำแล้วมีหวานมีเค็ม แล้วรสชาติจะต้องไม่เผ็ดมาก วันนี้พี่จะทำมามาทำเมนูแกงส้มหนอกกะลานะจ๊ะ ถึงแม้คู่แข่งของพี่จะเป็นพี่สาว แต่พี่ก็สู้จ้า ไม่ยอมจ้า สู้ๆจ้า
และทีมท้าชนก้นครัวอีกฝั่ง ในวันนี้ฝีไม้ลายมือก็ไม่น้อยหน้า เพราะพี่วารุณีเขาก็ขอท้าจับเจ้านอกะลา มาทำเมนูต้นตำรับเกาะเกร็ดอีกหนึ่งสูตร ไปดูกันว่าพี่เขาจะมั่นใจขนาดไหน
นางวรุณีเลยบุญค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่เกาะเกร็ดเนี่ยค่ะ เมนูที่จะมาทำวันนี้ก็คือแกงเลียงหน่อกะลา จุดเด่นของแกงเลียงหน่อกะลานี่มันก็จะเป็นที่เครื่องแกง คือเราต้องแกงให้รสจัดค่ะพอรสจัดค่ะออกเผ็ดแล้วก็รสจัดแล้วถึงจะเข้ากับหน่อกะลาแล้วเราจะมีกะทิด้วย มันจะทำให้ออกหวานนิดนึง แล้วก็จะใส่เค็มนิดนึง มันก็จะทำให้อร่อยขึ้นค่ะ แพ้ชนะไม่ไม่ไม่สำคัญค่ะ ถึงแกงส้มเขาจะรสจัดหรือยังไงแล้วก็สู้ค่ะ สู้ค่ะ สู้ค่ะ สู้
เย
แน่นอนครับก้ลับมาถึงช่วงนี้ครับได้เวลาที่เราจะมาตามหาแชมป์ของเราแล้ว
ใช่แล้วนะคะกับรายการท้าชนก้นครัวนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมนะคะเขาก็มาเจอหน้ากันเรียบร้อยแล้วล่ะพี่แจ๊ค
ครับ ตอนนี้นะฮะทั้งสองทีมนะฮะนอกจากเจอหน้าทั้งสองทีมยังคงแลกเบอร์กันด้วยนะครับผมนะฮะ
เขาจะมาแลกเบอร์ทำไมอ่ะ
เอ้ารู้จักกันครั้งแรกก็ต้องแลกเบอร์ไว้เผื่อคุยกันไง
คือเมื่อกี้นี้เนี่ยหลาย ๆ คนนะคะ อาจจะแบบได้รู้จักกันผ่านทาง วี ที อาร์ แล้วใช่ไหม
ครับผม
ยังไม่เห็นตัวจริงเขาบอกว่าเป็นสุดยอดแม่ครัวประจำเกาะเกร็ดแห่งนี้เลย
เรียกว่าเห็นจาก วี ที อาร์ ว่าน่ารักแล้วนะครับตัวจริงนี่ยิ่งกว่านั้นอีกครับผม
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะคะ เรียนเชิญฟังทางด้านนี้เลยค่ะ นี่เลย แม่หน่อยนะคะ แล้วก็แม่แต้วค่ะ
เย้ด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยนะครับผมนะฮะด้านฝั่งของผมบ้างครับนะฮะนี่มายืนก่อนนะครับ
เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ นี่ มาค่ะ มาแล้วมาแล้ว
ส่วนทางด้านฝั่งของผมนะครับผมคุณอ้ำพัชราภากับคุณชมพู่เอฮาเกตครับผมมาเลย
คนไหนอ้ำคนไหนชมพู่
โอ้ โอ้ อันนี้ชมพู่
อ่า
เป็นชมพู่มะเหมี่ยวด้วยอันนี้อ้ำอันนี้อ้ำ
<laughs> อ้ามอ่า
เออ
มาฝั่งนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ปกติค่ะต้องถามว่าแม่หน่อยทำอะไรอยู่ที่เกาะเกร็ดคะ
ทำอะไร เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้าน ดังนั้นเนี่ยเรื่องของฝีมือการทำอาหารนี่คือหนุ่มๆนี่ติดกันเกลียวเลย
ฮะ เดี๋ยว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 
โอ้ยหัวบ้านไทยบ้านเลยจ้ะ
เป็น
หัวบ้านไทยบ้านอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแม่บ้านนี่ก็จะทำให้สามีกิน
อ่ะ
อ๋อทุกคนอื่นด้วย
อ๋อสามีคนอื่นด้วยโอ้โหตายแล้ว
ไม่หมายถึงว่าเพื่อน
ไม่ใช่หมายถึงคนอื่นพี่ๆ
เอ
อ๋
น้องๆเพื่อนๆ
อ
อ
พี่ๆน้องๆเพื่อนๆเขาก็ท
แหมอ่า
ครับครับ
ำนั่นเองนะคะแม่แต้วล่ะคะปกติทำอะไรคะ
เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านเหมือนกันนี่เป็นแบบว่าครอบครัวแม่บ้าน
อ่า
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรมาแข่งกับฝั่งนู้นคะ
แกงส้มหนอกกะลาจ้ะ
นี่
อืม
สูตรเด็ดอยู่ที่ตรงไหนยังไงคะแม่หน่อยพูดไปเลย
อ่าเราจะใช้ปลากับกุ้งสดโขลกน้ำแกงกุ้งก็อ่าน้ำแกงก็จะออกมาข้นแล้วก็หวาน
โอ้ อืมเอายังไงล่ะ
ด้านของผมดีกว่า เอ่อถามถามคุณแม่ชมพู่ก่อนนะครับ
คุณแม่ชมพู่
คุณแม่ชมพู่เนี่ยปกติทำอะไรครับ
ถ่ายละครไงคะ
ถ่ายละค
ปกติถ่ายละครเป็นไงเป็นไงจบเลยแค่นี้จบเลย
ร เฮ้ย ไม่ธรรมดาถามดีกว่าละครเรื่องอะไรละคร
ค่ะ
ถ่ายตอนนี้ถ่ายละครเรื่องอะไรอยู่ครับผม
อะไร
ไอ้ตอนถ่ายเรื่องอะไรฮะ
<laughs> คือตอนอ่านบทไม่ได้อ่านชื่อเรื่อง
อ๋อลืมอ่านชื่อ
ตอนอ่านบทไม่ได้อ่านอ่านชื่อเรื่องเอ
ละครเยอะเออ
ค่ะ ค่ะ
เล่นเป็นอะไรคะคุณแม่
อนะฮะ
ค่ะ
เล่นเป็นอะไรคะ
เล่นเป็นนางเอกสิคะ
ค่ะเล่นเป็นนางเอกสิคะเออ
เอ อไม่รู้เรื่องเลย
ไม่น่าถามเลย
ใช่ค่ะ
เอาพูดถึงวันนี้ดีกว่า
ค่ะค่ะ
วันนี้เมนูที่เราจะทำคืออะไรครับ
เมนูของเราคือแกงเลียงหน่อกะลาค่ะ
แกงเลียง
แกงเลียงหน่อกะล
ค่ะแกงหน่อ
แก
า
กะลาค่ะ
งเลียงหน่อกะลาจะมีอะไรมาสู้แกงส้มหน่อกะลาของเราอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวก็ดู
บอกเลยนะแกงเลียงนี่ไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลียงตั้งแต่ตรงนี้นะฮะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นเลยเลียงไปเลยชามเลียงไปเลยนะครับแกงเลียงไปเลยเออ
ค่ะค่ะ
ไอ้บ้า
ค่ะค่ะ
ฮะ
แกงเลียงมันเป็นแกงชนิดหนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอไม่ได้แกงเลียงชามเหรอ
ค่ะใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
แกงเลียงนี่มันมีความพิเศษไงครับ
เออ ค่ะแกงพิเศษของเราก็คือหน่อกะลากับหน่อกะลาของเราอร่อยค่ะแล้วก็ใส่กุ้งสดด้วยค่ะ
ค่ะ
แหมมาคุยว่าหน่อกะลาของเราอร่อยหน่อกะลาเจ้านี้กับเจ้านี้ก็ซื้อจากที่เดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> นะ
ไม่ใช่เขาจะมีวิธีการทำให้มันอร่อยกว่า
<laughs> วิธีการทำค่ะ
อ๋อ
เดิมเออ
ค่ะ
เอาล่ะเราอย่ามัวแต่ฝอยกันเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่
น้ำลายท่วมจอแล้วไปดูของจริงดีกว่านะครับว่าสองทีมนี้เนี่ยใครจะแน่กว่ากัน
เออ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยให้ทั้งสองทีมเนี่ยนะคะเขาจับมือประกระชับมิตรกันก่อน
ก็เปอร์คือรายการเราต้องอินมากกว่านั้น
ทำไมทำไม เอาละละละ
เราเปลี่ยนจากจับมือเป็นจูบปากกันได้ไหมจูบปากกันให้สองทีมจูบปากกัน
จุบปากเลยเหรอ ดูดดื่มที่สุดเลย
ดูตื่นที่สุดเลย
แลว่าจะ on air ไม่ได้นะพี่น้องว่าอย่างนั้นนะ
<laughs> เออเอาแน่ไม่ได้ไม่ได้
เอาจับมือกันดีกว่าเอาจับมือกันเอาเชิญเลยค่ะ
เออจับมือกันกระชับมิตร ตันตะดันตันแตนแทนแทนแท
เออ เอออย่าอย่าแอบจิกมือกันนะคะอย่าแอบจิกมือกัน
น เออบางคน
แค่จับเฉยๆ
เออบางบางท่านมีรูดแหวนรูดกำไรกันด้วยนะครับผมนะฮะ
โอเคถ้างั้นเชิญประจำที่
เออ เย
เด้ อย่างที่บอกนะคะว่าของดีของเด่นของที่เกาะเกร็ดแห่งนี้นะคะนั่นคือหน่อกะลาเองค่ะปกติแล้วเนี่ยเราจะแบบว่ารู้จักการผ่านทางทอดมันหน่อกะลา
ฮะ เออ
อร่อยอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้นี่นะคะเขาจะนำมาทำเป็นแกงส้มกับแกงเลียงจะอร่อยกันขนาดไหนเดี๋ยวต้องรอติดตามแต่ข้างหลังตรงนี้อย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะ
อ่า
เมื่อกี้ตะโกนทะเลาะกันอยู่
เดี๋ยวรอให้สัญญาณเริ่มค่อยเริ่มพร้อมกันนะครับแต่บอกก่อนครับว่าเคล็ดลับความอร่อยของเราในวันนี้ครับแน่นอนครับนั่นคือไฟแรงๆที่มาจาก
ใช่แล้ว
World Gas นั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วนะคะแก๊สหมดกดสั่ง World Gas นะคะ ศูนย์สอง ค่ะ สองเจ็ดสอง สาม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 เองนะคะ มั่นใจอยู่คู่กับครัวของคุณตลอดเวลาเลย
นะฮะแล้วก็คุณพี่อ้ำพัชราภาคุณชมพู่เนี่ยที่บ้านเขาก็ใช้อยู่ด้วย
ชมพู่ โอ้ยไฮโซที่ตรงนี้แหละ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะมานับถอยหลังพร้อมกันเนาะ
ครับผม
กับการเริ่มต้นการแข่งขันนั่นเองนะคะท้าชนก้นครัว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งลุย
นับเลขเก่งจังเลยอ่ะ <laughs> มึงทำไม่เป็นเลยอ่ะเออ
ไม่เห็นจะช่วยนับเลย
สัมภาษณ์กันพอหอมปากหอมคอ ก็ได้เวลาลงมือบรรเลงเพลงครัวกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
พักหัวใจไว้ก่อนพักหัวใจพี่ชายไม่อายไม่อายนะสาวมอนคนงาม
สำหรับเคล็ดลับเด็ดที่ทำให้แกงส้มอร่อย นอกจากหน่อกะลาสดๆกรอบๆแล้ว พี่หน่อยแกก็เฉลยว่าต้องใช้กุ้งสดๆมาเป็นส่วนประกอบ เพื่อทำให้แกงรสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น แต่ละทีมต่างก็งัดสูตรเด็ดเผ็ดอร่อยมาโขลกกันให้ครกบุบ เรียกว่างานนี้ขอเอาจังหวะเข้าคม ใครสมาธิล่มก่อนกันจะแพ้ได้ง่ายๆเลยทีเดียว ส่วนแกงเลียงทางฝั่งพี่วรุณีก็คัดเลือกกุ้งแห้งไซส์ใหญ่มาใช้ทำน้ำพริกแกงเลียง เพื่อให้น้ำพริกเข้มข้น เรียกว่าเป็นสูตรเด็ดของฝั่งพี่วรุณีเขาล่ะครับ
ไก่ตอนนี้นะคะกำลังละลายพริกแกง
ได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้วอ่าละลายพริกแกงได้แล้ว
กำลังละลายพริกแกงในน้ำอยู่ใช่ไหมคะ เออ พอแล้วได้ที่แล้ว
เดี๋ยวเราก็จะตั้งแกะตั้งเตา
อ๋อต้องตั้งเตาตั้งเตา
โอเค
อ้าว
มาค่ะเดี๋ยวหนูขอยืมหน่อย
อ่า
เอาแล้วค่ะ คราวนี้เนี่ยแม่หน่อยค่ะเราต้องรอมันยังไงอะคะ
เดือดเดือดเสร็จเราก็จะปรุงรส ปรุงรสก่อนแล้วเราก็ใส่กุ้งใส่หน่อกะลาแล้วค่อยเอาลง
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราใส่กุ้งไปก่อนเหมือนอย่างพี่เขาว่ากุ้งมันก็จะไม่หวาน
อ๋อ
แล้วบางทีมันก็จะเหม็นคาว
อ๋อถ้าไม่มีกะทิคือให้ไปทำอย่างอื่นซะ
ค่ะทำอย่างอื่นเพราะมันไม่อร่อยใช่ค่ะ
อย่าทำแกงเลียง อารมณ์เสียนะ
ไปแกงส้มไงคะ
เป็นไงตอบโจทย์เป็นไง
อ่ะ ถ้าไม่มีกะทิ
ถ้าเกิดไม่มีกะทิทำยังไงก็ไม่ต้องทำดิทำไม่ได้อยู่แล้วแกงเลียงอ่ะไม่มีกะทิอ่ะเออ
ใช่ค่
แม่
เออ
ะ
ใจร้ายอ่ะถ้าหนูอยากทำหนูหากะทิไม่ได้ขึ้นมาล่ะ
เออเออ เอาอยู่หาที่ไม่ได้ไปซื้อที่ร้าน คือไม่ซื้อกะทินะไปซื้อแกงเลียงที่ร้านเลยเออ
ได้ก็จะได้ทำใช่ไหมเออ
ไปซื้อแกงเลียงเลยแล้วกันค่ะ
ฝั่งนี้ยังรอไปปล่อยรอไปฝั่งนี้ลงชิมรสแล้วนะจ๊ะว่าอร่อยหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเชื่อเหอะสุดท้ายก็เสร็จพร้อมกัน
เออเอาไปละนี่เราใส่อะไรเพิ่มคะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะปรุงทีแรกไม่อร่อยเหรอต้องเติมอ่ะเออ
ทัพพีมันเล็กทัพพีมันเล็กมันตักได้น้อย
อะไรอ่ะ อ๋อ นึกว่าจะเอา นึกว่าจะเอาทัพพีฟาดหน้าผม อ่า
ถ้าพี่เล็ก
ทัพพีมันเล็ก
น่าจะฟาดสักทีนะแม่หน่อยนะ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เออ มาแล้วมาแล้วเริ่มเจ๋งแล้ว
อ่าคุณอ้ำบอกว่าของเราเริ่มเจ๋งแล้ว
เริ่มเดือด เริ่มเดือด
อ่านะฮะ
เออใส่กุ้งแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ แม่ ฝั่งนี้ใส่กุ้ง
เอาเดือดนะฮะแม่เดือดนะฮะ
เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วนะคะ
อืม
ใส่หมดเลย
อ๋อถ้าเกิดไฟไม่เดือดเนี่ยกุ้งมันจะเป็นคาว
มันจะเหม็นคาวเหม็นคาวต้องให้เดือดค่ะต้องให้น้ำแกงเดือดถ้าไม่เดือดแล้วกุ้งจะเหม็นคาวค่ะเพราะเป็นกุ้งสด
อ๋อ อ๋อ
ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
เราต้องมีเคล็ดลับของเราทำด้วยคะ
เออเราต้องมีเคล็ดลับของเขาสิคะอ่าอย่ามารู้เรื่องของเขาเลย
น่า
นี่เลยพี่แจ๊คพี่แจ๊คพี่แจ๊ค ฝั่งของกุ๊กไก่เลยนี่กำลังจะใส่หน่อกะลาจ้ะ
ใส่ไปเหอะจะได้เละก่อนไงไปใส่ก่อนเละก่อน
นิสัยไม่ดีอ่ะเออมา
เป็นไงเป็นไงเป็นไงใส่ที่หลังแต่ตีตื้นมาแล้วหนอกกะลาเลยดีกว่าเฮ้ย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 
หน่อกะลาของทั้งสองบ้านไม่เหมือนกัน
ใส่หนอกกะลาเสร็จก่อนด้วยเอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ๊คดูก่อนถ้าเกิดเป็นแกงส้มนี่เขาเรียกว่าลักษณะอะไรอะคะ
ย
อ่าหั่นเป็นท่อนแล้วก็
ช้อนปรุง
หั่นเป็นท่อนแล้วก็ทุบ
อ่า
อ่ะเดือดอีกหน่อยแม่แม่เดือดอีกหน่อยไหม
ด้วยนั่นเองนะคะ
อ่า
ทุบ
น้ำแกงมันจะน้ำแกงมันจะได้ซึมเข้าไปในนี้ในหน่อกะลาที่เราทุบ
อะไรนะคะ อ๋อ อร่อยอร่อยนะ
อ่ะอ่ะชิมใหม่ชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ
ทานทานแล้วเนี่ย
ชิมเลยนะคะขอให้เดือดก่อน
รสชาติมันจะแบบ เหมือนเหมือนข่า
เป็นไงครับคุณอ้ำครับ
อืมโอเคโอเคใช้ได้
จะโอเคจะโอเค
โอเคโอเค
จะโอเค
อ่ะฝั่งพี่แจ๊คฝั่งพี่แจ๊ค
อร่อยมากเลยครับแม่ครับ ยังไม่ได้กินครับผม
ได้ ฝั่งพี่แจ๊คชิมแล้วเป็นไงอ่ะ
แล้ว
อ่ะต่อมาเป็นฝั่งกุ๊กไก่บ้างนะคะนี่เมื่อกี้แม่หน่อยตักมาให้เรียบร้อยแล้วขออนุญาตชิมหน่อย
เออเออ
ว่าต้องเติมอะไรหนูชอบกินรสไหน
เอาอะไรนะเอาอะไรนะ
โอ๊ย
อ่า
หืมเรียกได้ว่า เผ็ดมาละเผ็ด ถ้าเกิดคุณแม่บอกว่าเปรี้ยวนำหนูว่ามันยังไม่เปรี้ยวนะหนูว่ายังไม่เปรี้ยวแต่ว่า หนูว่ามันมันอร่อยนะ
ช่วยกันชิม
มันอร่อยแล้วนะ
ช่วยกันชิมค่ะ
อืม
แต่เอาน้องคุณแม่ชิมอีกทีนึงอะว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวให้พี่แจ็คชิมหน่อยพี่แจ็คชิมหน่อย
อ่ะชิมด้วยชิมชิมอ่ะชิม
ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย อ่ะพี่แจ็คเออชิมก่อนชิมก่อนอ่ะ
อ่าแล้ว ขาดอะไรอีก
มันเผ็ดมาแล้วนะ
อ่า
ใช่
แล้ว
ต้องเปรี้ยวไหม
ต้องเปรี้ยว
ต้อง
ยัง
นำ
เปรี้ยวอีกหน่อย
ไม่เปรี้ยว
ต้องเปรี้ยวอีกหน่อยเออ
ใช่ไหม
มะขามเปียกมามะขามเปียก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่อ้ำพี่อ่ะ
อ้าวนี่มาทำไมเนี่ย
เฮ้ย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 พี่อ้ำรอน้ำปลาอยู่ปะโถเอ้ย
มาทำไมเอากลับไป เอากลับไป
ไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจทีมตัวเองเลย
เออ
เออเอาสิ เอางี้ดีกว่า
เออ
เอารสรสอร่อยที่ปากเรารู้สึกแล้วกันพี่เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช้ได้แล้วนะคะ
อืม
เป็นไงคะ
เป็นไงครับกุ๊กไก่อร่อยมาก
ร้อนแดดมากเลย
โอ้โห อืม
ร้อนไปถึงเท้าแล้ว
ร้อนแดดมากเลยใช่ไหมคะ
อร่อย อร่อยคืออย่างที่บอกว่า
เอางี้เอางี้เอางี้ดีกว่าเราสองคนเนี่ยรู้สึกว่าปลื้มปิ่มแล้ว
เอาไง ปลื้มปิ่ม
ทีนี้คุณแม่เนี่ยชิมแล้ว จบเลยว่า โอเคยังไม่โอเค
อ่าเพราะว่า
อ่า
คณะกรรมการเนี่ยที่จะมาตัดสินเนี่ยไม่ใช่กุ๊กไก่แล้วก็พี่แจ๊คกันเองนะคะ
ใช่
แต่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวพ่อแม่พี่น้อง
ถูกต้อง
ภายในเกาะเกร็ดแห่งนี้แหละที่จะมาช่วยกันตัดสินว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
รสชาติไหนจะโดนใจปากมากกว่ากัน
ครับผมเอาละครับ ถ้าอย่างนั้นเราพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดสินด้วยกันดีกว่าอ๋อแต่แม่ยังปรุงอยู่เลย
ใช่แล้วในเบรกหน้าในเบรกหน้าเบรกหน้าเดี๋ยวเราติดตามนะคะ
ครับผม
การชิมแล้วก็การตัดสินแล้วมาลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าใครจะได้รับรางวัลกันไปกับตะหลิวทองคำจากท้าชนก้นครัวค่ะ
เย้